Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็ถ้าฟังตรงวันนะครับ รายการวันเสาร์ก็คือรายการผู้ประกอบการวันหยุดหรือ Weekend Entrepreneur นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มใหม่มา หลังจากที่เราอยู่กับบางเล่มนานพอสมควรเลยเนาะสลับมาบ้างนะครับ เป็นหนังสือภาษาอังกฤษชื่อว่า Side Hustle to Main Hustle ของคุณ Angel N. Rivas นะครับ Side Hustle เนี่ยมันแปลว่างานงานงานพิเศษนะครับ Main Hustle ก็คล้ายๆเป็นงานประจำอะนะครับหนังสือนี้เล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่สอนคนว่าเออเราเริ่มจากงานพิเศษก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมันก็มันอาจจะกลายเป็นงานประจำของเรา หรือว่าเป็นอาชีพของเราเลยก็ได้นะคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์คนที่เป็น Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุดที่เราคุยกันมาตลอดนะครับก็ขออนุญาตมาเล่าให้ฟัง ในหนังสือเนี่ยเขาก็เล่าประสบการณ์ของผู้เขียนให้ฟังนะครับว่าเขาก็เริ่มต้นแบบแต่ก่อนเขาก็มีงานของเขานี่แหละแล้วก็คล้ายๆเอาตรงๆนะทีมคล้ายๆ Weekend Entrepreneur แล้วก็ไปสนใจงานที่มันเป็นงานงานพิเศษต่างๆนะครับใช้เวลาว่างในการทำงานพิเศษต่างๆแล้วก็ในในในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีเคสต่างๆเล่าให้ฟังเยอะแยะแต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือคล้ายๆข้อคิดเนาะ ผมจะหยิบไอ้ตัวคำข้อคิดเหล่านี้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่าในในภาพรวมเทคนิคมันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่นะครับแต่ไอ้ตัวข้อคิดเนี่ยอาจจะเป็นตัวสร้างแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำผู้ประกอบการวันหยุดนะทำงานพิเศษแล้วก็มีความสุขได้นะ เริ่มต้นจากคำพูดของ เชอริล แซนเบิร์กซึ่งเป็นนัก จะเรียกว่าผู้บริหารระดับท็อปของโลกคนหนึ่งนะ บอกว่าคุณจะทำอะไรถ้าเกิดคุณไม่กลัวนะผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเป็นเป็น เป็นข้อเตือนใจเราได้ดีเลยนะว่าถ้าเราไม่กลัวเนี่ยเราอยากทำหลายอย่างเลยใช่ไหมแต่ที่เราไม่อยากเราไม่กล้าทำเนี่ยเพราะเรากลัวกลัวว่าจะล้มเหลวบ้างกลัวว่าจะอับอายบ้างกลัวไปสารพัดนะเพราะนั้นวันนี้เราอยากจะทำเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยลองถามตัวเองว่าเราจะทำอะไรถ้าสมมุติว่าเราไม่มีความกลัวเลย กับอีกอันนึงเนี่ยเขาอันนี้มันเป็นคำพูดของอันอันโนนนะคือเขาไม่รู้แหล่งที่มาของคนพูดเนี่ยแต่ว่าผมชอบคือเขาบอกว่า ฉันมีความฝันที่มันมีค่ามากกว่าการนอนนอนหลับของฉัน แปลว่าจริงๆการนอนหลับเป็นสิ่งที่หลายคนหรือเกือบทุกคนปรารถนาแหละนะครับคือเราอยากนอนน่ะแต่เคยมีบางคืนไหมครับที่เรารู้สึกว่ามันนอนไม่หลับเพราะว่ามันตื่นเต้นกับไอเดียบางอย่างที่มันผุดขึ้นมาในหัว อันนั้นแหละครับที่ที่ ที่เราต้อง จะเรียกว่าอะไรเนี่ย สำรวจดูตัวเองดีๆนะเคยมีอารมณ์แบบนั้นไหมเผลอๆสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ พาเราไปสู่ความสำเร็จก็ได้ บางคนเนี่ยคิดบางเรื่องขึ้นมาแล้วมันแบบว้าวจริงๆอ่ะ ก็ก็มันคงไม่ง่ายนะบางทีมันต้องสะสมบางทีต้องคิดแล้วมันมักจะมากับเวลาที่เราไม่คาดคิดบางทีวิ่งวิ่งอยู่คิดขึ้นมาได้ อยากจะหยุดวิ่งเลยนะอยากจะลงไปมือทำเลยหรือนอนๆจะจะสลึมสลือจะหลับคิดขึ้นมาได้นะครับ คราวนี้มันมีประโยคนึงที่มันเหมือนกับ มันคล้ายๆเป็นประโยคเตือนใจสำหรับคนที่จะอยากเป็นผู้ประกอบการนะคือเขาบอกว่า เราไม่ควรจะใส่แรงทั้งหมดให้กับ บริษัทที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของ พูดแบบนี้ดูเหมือนต่อต้านงานประจำนะผมไม่ได้ต่อต้านงานประจำนะแล้วผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยผมยังบอกเลยนะครับงานประจำยังไม่ต้องลาออกให้เอามาใช้ เป็นเป็นเป็นแหล่งรายได้หลักเราก่อนเราค่อยค่อยๆเริ่มทำงานผู้ประกอบการของเราในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์มันถึงเป็นรายการชื่อผู้ประกอบการวันหยุดไง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดใครมีความฝันเป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็ประโยคนี้จะช่วยท่านได้คือถ้าเราใส่เต็มกับงานประจำอย่างเดียวเราก็จะเป็น ผู้ประสบความสำเร็จในการทำงานประจำอ่ะแต่เราจะไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัท คราวนี้บางคนอาจจะเหมาะกับการทำงานประจำก็ได้ผมก็ไม่ว่านะอยากจะเติบโตเป็น ซี อี โอ ของบริษัท ที่เราทำงานประจำอยู่ก็มีหลายคนประสบความสำเร็จและมีความสุขในการทำสิ่งนั้นอันนั้นไม่ว่าแต่คนฟังผู้ประกอบการวันหยุดผมคิดว่าคงมีความฝันที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณใส่พลังจนหมดกับการทำ ทำทำงานให้กับบริษัทที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของเนี่ยคุณก็เป็นผู้ประกอบการไม่ได้หรอกจริงไหมนั้นผมถึงบอกใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ไงครับเราเริ่มแบ่ง เวลา ใช้ความรู้ความสามารถเรา วันเสาร์อาทิตย์มาสร้างบริษัท มาทำธุรกิจที่เราที่เราอยากทำนะครับก็น่าจะเป็นตัวช่วยเนาะ คราวนี้ความเสี่ยงในการทำงานประจำเนี่ยยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยมีความเสี่ยงเขาบอกว่าถึงแม้ว่าบางทีเราใส่ effort ของเราเต็มที่เลยนะทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อบริษัทนั้นนะ แล้วเราเราก็ได้ผลตอบแทนนะ เราก็ได้เงินเดือนขึ้นเราก็ได้โบนัสเยอะแยะมากมายนะครับแต่เขาบอกว่าทุกงานประจำเนี่ยมันจะมีจังหวะที่บางทีเนี่ยมันเกิด bad day อะ bad year พูดง่ายๆว่าช่วงโควิดอย่างเงี้ยมันถูกปิดถูกล็อกดาวน์เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะทำงานหนักมาตลอดสิบปีเนี่ยมันก็อาจจะมีจังหวะว่านายจ้างเดินมาหาเราแล้วบอกว่าขอบคุณมากเลยนะที่คุณช่วยเหลือเรามาตลอดแต่ว่าตอนนี้เราไม่สามารถที่จะจ้างคุณได้แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะที่ผมมักจะพูดถึงว่าผู้ประกอบการวันหยุดมันจะช่วยได้ผ่อนหนักเป็นเบามันอาจจะช่วยได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคุณโดนออกแล้วคุณไม่มีงานอะไรรองรับอยู่เลยอะ แล้วมาเริ่มใหม่ตอนนั้นนะเหนื่อยนะ ไม่ใช่ทำไม่ได้นะแต่เหนื่อยแต่ถ้าเกิดคุณพอจะมีรายได้บางบางส่วนอยู่ คุณโดนให้ออกตอนนั้นเนี่ยคุณก็ยังสามารถดำรงชีพอยู่ได้ระดับหนึ่งเพราะว่า ผู้ประกอบการวันหยุดมันก็ generate รายได้ไงมันก็สร้างรายได้เช่นเดียวกัน คราวนี้ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งคือคำว่า ผู้ประกอบการมันคืออะไรนะครับเขาบอกว่าอันนี้มาจากอันโนนเหมือนกันนะบอกผู้ประกอบการเนี่ย มันคือการใช้ชีวิตประมาณสัก เวลาหนึ่งอ่ะ สองสาม ปีอ่ะนะครับ ที่คุณจะใช้ชีวิตที่แบบ ไม่ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยอ่ะ คือพูดง่ายๆว่าเหนื่อยแหละนะครับอย่างผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยโอ้โหงานประจำก็ทำนะแล้วงานมาเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมาทำเป็นผู้ประกอบการอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ทำยากอะนะทำคนอื่นเขาดู Netflix กันไปท่องเที่ยวกันแล้วไม่ค่อยมีเวลา แต่ทำไปเพื่อเราจะได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ หลังจากประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเช่นกัน พูดง่ายๆว่ายอมรับว่าตอนนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยนะครับผู้ประกอบการก็อย่างนี้แหละแต่วันหนึ่งที่สำเร็จปุ๊บเนี่ยนะ ความเหนื่อยความลำบากมันก็จะหายไปแล้วเราก็จะมีชีวิตที่ไม่เหมือนคนอื่นที่คนอื่นไม่สามารถทำได้นะอันนี้ก็ก็เป็นข้อคิดอีกอันหนึ่งสำหรับคนที่กำลังเหนื่อยกำลังท้อนะว่ามันอาจจะ few years ก็คือ สองสาม ปีนี้อาจจะเป็นแบบนี้ แต่บางคนบอกไม่แน่อาจจะเป็นมากกว่านั้นแต่ถ้าเกิดมันทำในสิ่งที่เรารักนะมากกว่าสามปีสี่ปีเราก็เรานะเราก็น่าจะแฮปปี้นะ เพราะว่าจำได้ไหมครับผู้ประกอบการวันหยุดที่ผมพูดเนี่ยเราจะเลือกทำในสิ่งที่เรารักเนาะ คราวนี้ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขามี methodology ที่เรียกว่า บี อี เอ เอส ที นะ B คือ belief นะครับอย่างแรกเนี่ยเราจะทำอะไรก็ตามที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยเราต้องมีความเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมัน work จริงๆมันช่วยเหลือคนอื่นได้จริงๆนะครับอันนั้นคือ belief E คือ execute คือคุณต้องเริ่มนะคุณเชื่ออย่างเดียวแล้วคุณไม่เริ่มเนี่ยก็จะเหมือนกับอีกอีกหลายคนเลยที่มีแต่ไอเดียแต่ว่าไม่ไม่สตาร์ทเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้อง execute นะครับก็คือ ลงมือทำ A คือ account account คือคุณต้องรับผิดชอบไม่ใช่ว่าเออเราไอเดียปุ๊บเริ่มปุ๊บเราไม่รับผิดชอบวันนี้เหนื่อยไม่ทำดีกว่านะคุณลองเปิดร้านขายของแล้วเปิดร้านตามใจชอบอะ ลูกค้าหายหมดผมอันนี้ผมขอเล่า ประสบการณ์ส่วนตัวนะผมเคยไปกินหมูทอดร้านหนึ่งชอบมากจะเรียกว่าหมูแดดเดียวแล้วกันร้านหนึ่งชอบมากแต่ร้านเนี้ย เขาไม่เปิดเป็นเวลาครับ คือคือเรา expect ไม่ได้เลยนะถ้าผมขับรถไปบางทีก็ปิดซะงั้นนะคือเขาปิดเขาปิดเลยอ่ะคือคือเหมือนกับก็ไม่ขาย <laughs> เฮ้ยคือคุณหยุดทุกวันพุธหรือเปล่าเปล่าเขาบอกแล้วแต่อย่างเงี้ยคือพอมันเป็นแบบนี้วันหลังผมก็ไม่ไปละเพราะว่าไปทีไรก็ไม่ได้กินสักทีนะครับ อ่ะ S คือ support คือเวลาเราทำอะไรเนี่ยทำด้วยตัวคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหนื่อยนะ เราต้องสร้าง community สร้าง village ของเรา village ก็คล้ายๆเป็นผู้ผู้ช่วยเหลือเรานะครับแน่นอนผู้ประกอบการวันหยุดอาจจะเริ่มต้นจากคนเดียวก่อนแต่ว่าไม่ได้แปลว่าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของตัวเองนะครับเราจ้างคนอื่นทำก็ได้นะ หาผู้ช่วยบางบางเรื่องก็ได้นะ support นะครับ แล้ว T คือ transparent นะครับ transparent ก็คือทำอะไรตรงไปตรงมาครับ อย่าโฆษณาเกินจริงอย่าหลอกลวงนะครับทำอะไรโปร่งใสนะครับ อันนี้คือ บี อี เอ เอส ที นะ B E A S T นะครับ นั้น believe นะครับ เชื่อนะครับในสิ่งที่เราทำ execute นะครับ มีวางแผนแล้วก็ลงมือทำ account นะครับ รับผิดชอบ support นะครับ ให้ให้มีคนมาช่วยเหลือเราในหลาย ๆ ด้านที่เราไม่ถนัด แล้วก็ transparent ก็อย่าหลอกลวงนะครับ โปร่งใสทำแค่นี้เราก็จะประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ประกอบการและ และสำหรับรายการนี้ก็เหมือนกันก็คือผู้ประกอบการวันหยุด คราวนี้เขาจะเข้าไปในแต่ละบทหลังจากนี้เขาจะเจาะลึกลงไปเนาะว่าตัว B believe ทำอะไรมั่งนะอ่ะเริ่มต้นอันแรกนะตัว B นะ believe เนี่ยอย่างแรกคือต้องตั้ง vision นะ vision ก็คือวิสัยทัศน์นั่นเอง เราทำผู้ประกอบการเนี่ยเราต้องการอะไร ความสำเร็จเราคืออะไรนะครับ step ที่ สอง ก็คือตั้งบทบาทนะใครจะทำอะไรนะครับ ถ้าเป็นตัวเราเราจะทำอะไรบ้างนะครับ บางอย่างให้ใครทำบ้างนะครับ อันที่ สาม คือทำ scope scope ว่าสมมุติว่าผมจะขายกาแฟอย่างเดียวไหม หรือผมจะขายอาหารด้วยนะครับ เป็นเป็น mission ของเราอะนะครับว่าเราเราตั้งขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้เนาะเพราะนั้นเราเราก็น่าจะต้องชัดเจนนะครับ คราวนี้นั่นคือตัว B นะ ต่อไปคือตัว E นะครับ ตัว E คือ execute ใช่ไหมวางแผนแล้วก็ลงลงมือทำเนี่ย ในขั้นตอนนี้ผมว่าส่วนตัวนะนี่ผมผมเพิ่มเติมให้เป็นขั้นตอนที่หลายคนไม่สตาร์ทสักทีเพราะว่ามีแต่แผนนะครับเขาเขาให้แนะนำตั้งแต่เริ่มว่าจะตั้งบริษัทดีไหมนะครับ แล้วบริษัทในต่างประเทศ แล้วจริงๆในประเทศไทยก็เหมือนกันมันมีหลากหลายเนะห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทหรืออะไรก็ตามนะ ในหนังสือเนี่ยเขาก็เขาก็มีข้อดีข้อเสียว่าจะตั้งหรือไม่ตั้งดีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นบริษัทของประเทศอเมริกาเนี่ยก็ก็ไม่เอามาเล่าให้ฟังแล้วกัน เพราะว่าในประเทศไทยก็ไม่ได้เหมือนกันสำหรับผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยสำหรับผมนะตอนแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงครับไปตั้งบริษัทขนาดนั้นนะครับ เราลองซื้อขายด้วยด้วยตัวเราเองนี่แหละนะครับ แต่อย่าลืมต้องจ่ายภาษีนะ ถ้ามันมีรายได้เข้ามาเราต้องเก็บ record ให้ดีนะ เพราะว่าการหลบภาษีไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจ่ายภาษี แต่วันนึงเนี่ยมันมีรายได้เข้ามาเยอะมากพอเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยภาษีส่วนบุคคลมันก็จะสูง เพราะว่าปกติถ้าเรารายได้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยภาษีส่วนบุคคลก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็หักไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคือมันมันหักได้แต่มันบางทีมันเหมาหรือมันไม่คุ้มอ่ะการพอมันมีรายได้มาสักระยะหนึ่งเนี่ยเราอาจจะตั้งมาเป็นบริษัทก็ได้ แต่ขอให้สตาร์ทเริ่มต้นคืออย่าไปกลัวแค่ว่าโอ้ยถ้าจะทำอะไรต้องเป็นบริษัทใหญ่โตใจเย็นนะครับ เริ่มเริ่มง่ายๆก่อนนะครับ A นะ account ใช่ไหมหลังจากเรามี belief แล้วนะครับ มี mission vision ของเราแล้ว เราเรา execute แล้วตั้งบริษัทบริษัทเรียบร้อยแล้ว account ก็คือความรับผิดชอบ โอปราห์วินฟรีเคยบอกว่าไอ้คำว่าโชคดีเนี่ยมันมาจากการเตรียมพร้อมไปเจอกับโอกาสนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าบางทีมันมีโอกาสแต่เราไม่เตรียมพร้อมเราไม่รับผิดชอบเราไม่ทำเป็นประจำหรืออะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าก็ยากนะที่เราจะประสบความสำเร็จ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาอาจจะพูดถึงบริษัทที่มีลูกน้องเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณต้องให้ชัดเจนนะคือคุณคุณคุยเลยนะว่าคุณต้องการอะไรอะไรที่คุณรับได้อะไรคุณที่รับไม่ได้ แล้วก็บอกทุกทุกทุกคนให้ทราบว่าเราคาดหวังอะไรจากลูกน้องเรานะครับ ถ้ามันมีนโยบายก็ต้องบอกนโยบายมี ห้า ข้อ สิบ ข้อบอกเขานะครับ แล้ว บางทีถ้าเกิดเจอลูกน้องที่แบบ ไม่เกเรนะครับก็ต้องจัดการนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า บอกเลยบอกว่าผลประโยชน์มันจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ในบทของ Account เนี่ยในขั้นตอนของ Account เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของการทำการตลาดเนาะการทำโลโก้ การทำอะไรแบบนั้นด้วยนะ ที่มันจะต้องสม่ำเสมอนะครับ การโหเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะ มี business card มีชีต แนะนำตัว หรือว่าแม้กระทั่งการตั้งราคา ว่าเราตั้งแล้วมันเหมาะสมไหมนะครับ อ่ะตัวต่อไปคือตัว S นะ S คือ support นะครับ support ก็คือเราต้องหาคนช่วย วิธีหาคนช่วยเนี่ยมีคำกล่าวของเดลคาร์เนกี้บอกว่าเราสามารถหาเพื่อนได้ภายในสอง สองเดือนเลย โดยการที่เราต้องสนใจในสิ่งที่เขาทำ นะครับ มากกว่า การใช้เวลา สอง ปีในการ convince ให้กับคนอื่น มาสนใจในสิ่งที่คุณทำ คือพูดพูดง่ายๆว่าถ้าอยากมีเพื่อนคุณต้องสนใจคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่ว่า โหย คุณโฆษณาของคุณอย่างเดียวเลยทุกคนมาดูฉันเนี่ยถ้าเกิดฉันทำอันนี้ฉันจะจะรวยมากคนอื่นเขาไม่แคร์นะคุณจะรวยไม่รวยอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราเราไปสนใจคนอื่นเนี่ยสองเดือนเนี่ยเฮ้ยคุณทำอะไร โอ้โหอันนี้เจ๋งมากนู่นนี่นั่น สนใจเขาจริงๆนะไม่ใช่ fake นะไม่ใช่หลอกลวงนะอย่างเงี้ยคุณจะมีเพื่อนเยอะแล้วพอมีเพื่อนเยอะนะธุรกิจเราก็ทราบนะมันก็สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ เออเกือบทุกอย่างที่ผมทำเลยจะเรียกว่าทุกอย่างเลยก็ได้นะผมมีคนช่วยนะ ผมทำหนังสือผมก็ไม่ได้ทำคนเดียวนะผมก็มีคนช่วยออกแบบหนังสือให้ ผมมี ซี เอ็ด ช่วยวางจัดจำหน่ายให้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยการการหาคนช่วยหาคนมาดูแลเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าต้องช่วยฟรีอย่างเดียวนะช่วยที่เป็น outsource เป็นการจ่ายเงินมันก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะเราก็แลกเปลี่ยนนะครับไม่ใช่หวังว่าเขาจะมาช่วยเราฟรีๆอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เออเขาพูดถึงการสร้าง network ต่างๆซึ่งการทำธุรกิจก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ network ไม่ต้องไปถึงขนาดว่าเออฉันต้องไปปาร์ตี้ทุกปาร์ตี้ที่เขาจัดไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าอะไรที่เราคิดว่ามันมันจะไปเจอคนที่ที่ชอบคล้ายๆเราสมมุติเราทำกาแฟเนี่ย ขายกาแฟเนี่ยมันมีเอ่อ เวิร์กช็อปที่เกี่ยวข้องกับการทำกาแฟเนี่ยไปเหอะ ไปเรียนนอกจากได้ความรู้แล้วได้เพื่อนอีกเราจะได้เจอเพื่อนที่เป็นร้านกาแฟด้วยกัน ที่ผมผมชอบเห็นอยู่บ่อยมากเลยนะอันนี้แบบ basic พื้นฐานมากคือคนขับรถตู้สังเกตไหมเวลาเราขับรถตู้เนี่ยมันจะไปเจอบางคนเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเออคนนี้เขาขับดีเว้ย เราจะขอเบอร์เขาไว้ แต่พอมาบางทีเนี่ยผมโทรไปอยากให้เขามาขับเนี่ยเขาไม่ว่างเนี่ยเขาจะแนะนำเพื่อนเลยนะเขาจะไม่บอกถ้าไม่ว่างแล้วจบนะ เพราะเขารู้สึกว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยเพื่อนยังได้ได้ตังค์เพื่อนในกลุ่มเขาอะเขาบอกคนนี้ขับดีครับ คนนี้ขับดีผมรับประกัน แล้วมาก็ขับดีจริง ๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำไมเขาแนะนำในเมื่อเขาไม่ได้เงินจากเพื่อน เพราะวันหลังเพื่อนก็แนะนำเขานะมันเป็น network ที่ดีนะ แต่อาจจะไม่ได้ทุกคนนะครับ อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับ ก็ไปแล้วนะ B คือ believe E คือ execute A คือ account นะครับ S คือ support และตัวสุดท้ายคือตัว T transparent transparent ก็พูดง่ายๆว่าเราต้องซื่อสัตย์อะให้มีความชัดเจนนะครับเขามายาแองเจโลเนี่ยบอกเคยบอกไว้บอกว่าเราจะสุดยอดได้ในบางเรื่องเนี่ยในในเรื่องที่เราสนใจอะถ้าเรายอมที่จะ sacrifice ใช้คำว่าอะไรดีล่ะ อุทิศตนให้กับสิ่งนั้นจริง ๆ นะครับ ก็ผมผมว่าในบทนี้ก็พูดตรงไปตรงมาก็ก็อย่าอย่า overclaim ทำอะไรก็สมมุติว่าทำคุกกี้ขายก็อย่าถึงขนาดที่ว่า โอ้ยคุกกี้นี้นะวัตถุดิบมาจากอิตาลีเลยทั้งๆที่จริงคุณคุณซื้อมาจากเทสโก้ไม่ใช่อิตาลีนะครับคุณคุณหลอกอะ่ะผมไม่ได้บอกเทสโก้ไม่ดีนะ แต่ว่าคุณคุณหลอกอะ่ะว่า ingredient หรือว่าของเนี่ยคุณนำเข้าเยอะแยะมากมาย ผมเคยเจอนะ บางคนเนี่ยเห็นเห็นเลยอะว่ามันไม่ใช่อะแต่ก็เขาก็อยากจะโฆษณามั้งก็เข้าใจแหละ อยากให้คนอยากให้คนสนใจ แต่ว่าพวกนี้เดี๋ยวนี้โดยเฉพาะยุคปัจจุบันนะ มันไม่ยากเลยนะครับที่จะสืบอะแล้วถ้าเขารู้นะ มันก็จะไม่ work อีกเรื่องหนึ่งที่ผมมักจะพูดเลยว่า ผมมักจะไม่ทำเลยอะคือหนังสืออะคือเขียนชื่อหนังสือส่งผลเยอะนะ ผมบอกได้เลยว่าส่งผลเยอะจริงๆ แต่ถ้าเกิดเรา overclaim มากเกินไป ท่านจะไม่เคยเห็นผมเขียนหนังสือบอกว่ารวยได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะผมยังทำไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้าผมทำได้นะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมรวยได้นะ ผมไม่เขียนหนังสือนะ อันผมจะกล้าเขียนหน้าปกว่ารวยได้จริงๆเพราะผมรวยมาแล้ว แต่ปัจจุบันมันไม่ได้ แต่ผมเชื่อเลยนะที่เขียนบอกว่าอ่านเล่มนี้แล้วรวยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมจะขายดี เพราะคนอยากรวยเร็วครับ แต่มัน overclaim แต่มันจะขายดีได้ครั้งแรกอะวันหลังชื่อชื่อนี้นะจำไว้เลยไอ้นี่มันหลอกลวงนะครับ อารมณ์อารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะครับ หรือบางคนแย่กว่านั้นอีกคือเออขายแล้วไม่ส่งของให้เขาอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้โกงแล้วนะครับ อันนี้ผิดกฎหมายเลยนะครับอ่ะในท้ายของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าแต่ละคนเนี่ยเอ่อมันมีวิธีการของตัวเอง เพราะนั้นเนี่ยคุณสามารถเลือกวิธีที่คุณดีที่สุดอะหนังสือเล่มนี้ก็เป็นเพียงแค่ guideline นะครับ ชอบคำของโยดาโยดาคืออยู่ใน Star Wars นะเขาบอกว่ามันมีแต่ทำหรือไม่ทำอ่ะไม่มีคำว่าพยายามจะทำนะครับ do or do not there is no try นะครับ ก็ ผมว่าอ่านเล่มนี้แล้วก็ได้แรงกระตุ้นเป็นหนังสือที่ไม่ได้ยาวมากนักนะครับ ในท้ายบทเนี่ย มีคำพูดของคุณวิลมารูดอฟนะบอกว่า อย่าอย่าดูถูกตัวเองนะอย่าดูถูกพลังแห่งความฝันนะครับแล้วก็ จะเรียกว่าอิทธิพลของของ สปิริตของมนุษย์นะครับ คือทุกคนมีมีมีสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนมีศักยภาพอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นอย่าไปดูถูกว่าคนอย่างฉันทำไม่ได้ทำได้นะครับทำได้ก็ ผมว่าอ่านแล้วก็มีแรงกระตุ้นอยากลุกขึ้นมาทำอะไรหลายๆอย่างเลยนะตัวผมเองก็ตอนนี้ก็มีแรงหลายๆเรื่องนะที่อยากจะทำนะครับเพียงแต่ พอยต์ของผมคือส่วนตัวผมก็จริงๆผมทำอยู่นะ Weekend Entrepreneur เนี่ยทั้งเขียนหนังสือทั้ง ทำพอดแคสต์ทั้ง ทำคอร์สออนไลน์ทำอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ถือว่าเป็น Weekend Entrepreneur ผมเพราะว่าอาชีพประจำผมเป็นอาจารย์นะเพราะฉะนั้นผมก็ ทำวันจันทร์ถึงศุกร์เต็มสเกลนะผมสอนหนังสือธรรมศาสตร์ผมไม่เคย cancel หรือว่าเฮ้ยไม่สอนดีกว่าไปรับงานพิเศษข้างนอกไม่เอานะครับงานยังไงงานสอนผมมาก่อนนะครับงานประจำงานวิจัยผมมาก่อนนะครับแต่ว่าเสาร์อาทิตย์หรือเวลาว่างเย็นๆผมก็ใช้เวลา ในการ ทำสิ่งพวกนี้นั่งเขียนหนังสือนั่งนู่นนี่นั่นไปเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้แน่นอนครับ อาชีพอาจารย์กับอาชีพอื่นๆก็อาจจะมีเวลาว่างไม่เหมือนกัน flexibility หรือว่าความยืดหยุ่นในการทำสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะแตกต่างกันแต่ว่าแตกต่างกันไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้หรือเป็นไปไม่ได้นะครับ โอเควันนี้คงประมาณนี้หนังสือชื่อ Side Hustle to Main Hustle นะครับ เขียนโดยเอ่อเขียนโดยคุณ Angel N. Rivas นะผมซื้อมาจากคิโนคุนิยะนะครับก็เอามารีวิวให้ฟังเพราะคาดว่าก็คงไม่ใช่เล่มที่จะเป็นฮอตฮิตที่ทุกคนเคยอ่านแล้วนะก็นี่เป็นประโยชน์ของพอดแคสต์อันหนึ่งก็คือ ถ้าท่านไม่เคยอ่านท่านอาจจะมาฟังผมก็ได้แต่ว่าฟังแล้วอยากอ่านก็ไปตามหาอ่านได้นะครับโอเคครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.